สวัสดีค่ะ เราจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ ในวันนี้เราจะมาเรียนในหัวข้อมุมแหลม มุมป้าน และมุมกลับนะคะ สอนโดยคุณครูRUMPAI MEEKAEWค่ะ โรงเรียนวัดด่านสำโรงค่ะ ค่ะ นักเรียนมาดู เนี่ยค่ะ ตัวนี้ก็คือมุมฉากนะคะ สืบเนื่องจากที่เราเรียนในคาบที่แล้วนะคะ มุมฉากจะเป็นมุมที่มีขนาด หนึ่งมุมฉากนะคะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นมุมตรงนะคะ มุมตรงก็คือเป็นมุมที่มีขนาดสองมุมฉากค่ะ ค่ะ นักเรียนมาดูภาพนี้นะคะ มุมใดมีขนาดเล็กกว่ามุมฉาก และมุมใดมีขนาดใหญ่กว่ามุมฉากนะคะ นักเรียน ค่ะ ครูให้นักเรียนดูจะมีทั้งหมดหกรูปนะคะ ค่ะ จาก จากรูปนี้นะคะ รูปที่หนึ่งเราจะเห็นว่าถ้าเทียบกับมุมฉากเนาะ ก็จะเล็กกว่ามุมฉาก รูปที่สองก็จะใหญ่กว่ามุมฉาก รูปที่สามก็จะเล็กกว่ามุมฉากนะคะ แล้วก็รูปที่สี่ค่ะ ก็จะใหญ่กว่ามุมฉาก รูปที่ห้าก็จะเล็กกว่ามุมฉาก แล้วก็รูปที่หกนะคะ ก็จะใหญ่กว่ามุมฉากค่ะนักเรียน ค่ะ ครูจึงสรุปได้ว่ามุมที่เล็กกว่ามุมฉาก เราจะเรียกมุมแหลมนะคะนักเรียน โดยจะมีมุมที่ อ่า จะมีรูปที่หนึ่งนะคะ รูปที่สามนะคะนักเรียน แล้วก็รูปที่ห้าค่ะนักเรียนที่เล็กกว่ามุมฉาก แล้วก็เราจะเรียกมุมเหล่านี้ว่ามุมแหลมค่ะนักเรียน ค่ะ มุมที่มีขนาดใหญ่กว่ามุมฉาก แต่เล็กกว่าสองมุมฉากเรียกว่ามุมป้านนะคะนักเรียน อ่า นักเรียนมาดูนะคะ ค่ะ เราจะได้รูปที่สองนะคะ ที่ใหญ่กว่ามุมฉาก เราจะเรียกว่ามุมป้านนะคะ แล้วก็รูปที่สี่ค่ะ ที่ใหญ่กว่ามุมฉาก เราก็จะเรียกว่ามุมป้านนะคะ แล้วก็รูปสุดท้ายนะคะ รูปที่หกค่ะ ก็มีขนาดใหญ่กว่ามุมฉาก เราก็จะเรียกมุมป้านค่ะนักเรียน ค่ะ นักเรียนมาดูตัวนี้นะคะ มุมตรงที่เราเรียนจากภาพที่แล้วนะคะ มุมตรงเป็นมุมที่มีขนาดสองมุมฉากนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือ ตรงนี้ก็จะเป็นหนึ่งมุมฉาก และตรงนี้ก็จะเป็นหนึ่งมุมฉากนะคะ ถ้าเรา ถ้ามุมฉากเราเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ก็คือหนึ่งมุมฉาก และนี่ก็คือหนึ่งมุมฉากนะคะ แต่อันนี้ก็คือเป็นมุมตรงนะคะ ซึ่งมีขนาดเป็นสองมุมฉากค่ะนักเรียน นักเรียนมาดูภาพนี้นะคะ เราจะเห็นว่าภาพนี้มีขนาดมากกว่าหรือใหญ่กว่ามุมตรงนะคะ ค่ะ และนักเรียนมาดูภาพเมื่อกี้นะคะที่บอกว่าใหญ่กว่ามุมตรงนะคะเราสามารถสรุปได้ว่ามุมที่มีขนาดใหญ่กว่าสองมุมฉากแต่เล็กกว่าสี่มุมฉากนะคะเราก็จะเรียกมุมนี้ว่ามุมกลับนะคะนักเรียน ค่ะนักเรียนมาดูรูปนี้นะคะก็จะเห็นว่าเป็นมุมอสรนะคะเมื่อเทียบกับมุมฉากแล้วเราจะเห็นว่ามุมนี้มีขนาดเล็กกว่ามุมฉากนะคะนักเรียนเมื่อมีขนาดเล็กกว่ามุมฉากดังนั้นมุมนี้ก็จะเป็นมุมอะไรคะนักเรียนก็จะเป็นมุมแหลมค่ะดังนั้นมุมอสรเป็นมุมแหลมนะคะนักเรียน ค่ะนักเรียนเราสามารถสรุปมุมแหลมมุมป้านและมุมกลับได้ดังนี้นะคะ มุมแหลมก็คือมุมที่มีขนาดเล็กกว่ามุมฉากนะคะนักเรียน ค่ะมุมป้านก็คือมุมที่มีขนาดใหญ่กว่ามุมฉากแต่เล็กกว่าสองมุมฉากนะคะ แล้วก็มุมสุดท้ายก็คือมุมกลับค่ะนักเรียนมุมกลับก็คือมุมที่มีขนาดใหญ่กว่าสองมุมฉากแต่เล็กกว่าสี่มุมฉากค่ะนักเรียน นักเรียนมาดูแบบฝึกหัดนะคะโดยครูบอกว่าให้เขียนชื่อมุมและชนิดของมุมต่อไปนี้นะคะข้อที่หนึ่งครูให้มุมกขคมานะคะให้นักเรียนบอกว่าเป็นมุมอะไรเอ่ยจะเป็นมุมแหลมมุมป้านหรือว่ามุมกลับนะคะ ค่ะตัวอย่างข้อนี้นะคะเราจะเห็นว่ามุมนี้เป็นมุมที่เล็กกว่ามุมฉากนะคะดังนั้นมุมที่เล็กกว่ามุมฉากก็คือมุมแหลมค่ะนักเรียนดังนั้นมุมกขคนะคะเป็นมุมแหลมค่ะนักเรียนค่ะครูยกตัวอย่างให้นักเรียนหนึ่งข้อแล้วนะคะต่อไปให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดที่ครูแจกไปให้นักเรียนเลยนะคะ ค่ะสำหรับเนื้อหาก็จบไปแล้วนะคะให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดที่ครูแจกไปให้เลยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะนักเรียน